การขาดทุนที่มีการประเมินแสนล้าน เกษตรกรมีเงินเพิ่มขึ้นมาแสนล้านพอดีเลย แต่การหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มเติมขึ้นเนี่ยเรายังไม่ได้กบนอกกะลาต่อไปเรื่อยๆ ว่ามันจะเพิ่มความ มั่งคั่งทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นเป็น150,000หรือ200,000 ล้านโดยรวมที่เกษตรกรไปใช้ในจ่ายในการหมุนเวียนต่อ ซึ่งรัฐบาลจะต้องหาทางคำนวณ แต่สิ่งหนึ่งที่จะสังเกตเห็นการตัดวงจรของการส่งออกก็คือ การส่งออกนั้นอาจจะมีเม็ดเงินหายไปประมาณ 60,000 ถึง 50,000 50,000 ถึง 60,000 ล้าน และก็สิ่งสำคัญคือระบบคุณภาพข้าวซึ่งยังประเมินไม่ได้ ซึ่งเราไม่มีข้อมูลเต็มที่นะครับ นอกจากได้ยินเสียงเล่าหรือเสียงบ่นหรือเสียงวิจารณ์ จะต้องดูว่าระบบคุณภาพพันธุ์ข้าวอยู่ในมือเกษตรกรที่เป็นพันธุ์ข้าวดีๆแค่ไหน เราไม่มีสถิติแม้กระทั่งที่บอกว่าณวันนี้เนี่ยคุณภาพที่แบ่งเป็นเกรด A B C เกรด D เกรดไม่ดีเนี่ยมันอยู่ในเม็ดข้าวทั้งหมดของประเทศไทย 30 ล้านตันข้าวเปลือกเนี่ยแค่ไหน แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าประเมินด้วยความสูญเสียในเชิงของเม็ดเงิน 50,000 60,000 ล้าน แล้วก็ประเมินด้วยเกี่ยวกับทางด้านคุณภาพพันธุ์ข้าว และทำให้เราอาจจะผลิตออกมาในอนาคต และต้องสต็อกข้าวเก็บไว้ และส่งออกไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นความเสี่ยง เพราะสังเกตว่าโครงการนี้ทุกคนยอมรับทันทีว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์กับเกษตรกรจริงนะฮะ เกษตรกรได้ประโยชน์จริง ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์อาจจะมีรั่วไหลหรือคอร์รัปชันทุกคนสงสัยว่ามีแบบนั้น แต่ว่าเกษตรกรได้ประโยชน์จริง แต่ว่าระบบทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องหาทางประเมิน และก็ต้องปรับปรุง เพราะเชื่อว่าผลประโยชน์สุทธินั้นมันน่าจะไม่ได้บวกมาก และมีความสุ่มเสี่ยงที่ผลประโยชน์สุทธิเมื่อคิดทั้งระบบถึงการส่งออกในปัจจุบันและในอนาคตนั้น มีความสุ่มเสี่ยงที่โครงการนี้อาจจะไม่คุ้มค่ามาก